สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junie Channel นะคะ กลับมาอีกแล้วกับนางสงกรานต์นะคะอีเจ ก็คือดิฉันนั้นได้แต่งไปแล้วทั้งหมด สอง ปีด้วยกันนะคะ ก็คือ
Wow.
ปีที่แล้วนะคะ ก็คือนางอะไรนะจำไม่ได้ แล้วก็ปีที่ขี่ควายนางทุงสะเทวีนะคะ อ๋อนางนางทุงสะเทวีและนางมโหธรเทวีค่ะ ก็คือรูปตามนี้เลยจ้า อ่านะคะ ก็เป็นไงล่ะ ปีนี้มาเป็นปีที่สามแล้วไงล่ะ เออ ก็แต่งวันศุกร์ไปแล้ว วันเสาร์ก็แต่งไปแล้ว วันนี้มาวันอาทิตย์กันบ้าง ก็คือไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเกริ่นก่อนเกริ่น คือไม่ได้ซื้อชุดนะคะ เพราะเป็นการเช่า เพราะเช่าเนี่ยจะได้ชุดที่อลังกว่า เพราะซื้อไม่ไหวค่ะ นี่ให้ดูเครื่องหัวเบาๆนะคะวันนี้ อ้าย เจ๊ สวยมากนะคะ ขอขอบคุณชุดจากร้านทิเบตเครื่องละครด้วยนะคะ อ่ะ ไปเริ่มแต่งหน้ากันเลยจ้า ขอบอกก่อนนะว่าการแต่งหน้าในวันนี้ก็คือจะไม่ได้สอนนะคะ เพราะว่าแต่งเป็นแบบ ปกติเนาะ แต่งเป็นอาจจะฟอๆนิดนึงนะคะ ไม่ได้แต่งตามอิงตามแบบฝาผนังหรืออะไรนะคะ แต่ อ่ะ เดี๋ยวเผื่อทุกคนจะไม่เก็ตว่าทำไมต้องใส่ห่มนางนู่นนี่นั่น แปะ reference ก่อน นี่คือ reference ของเราค่ะ ตึงๆ ก็คืออยากเป็นคนอุบลนั่นเองนะคะ แต่ว่าอยากเป็นคนอุบลเวอร์ชันนางสงกรานต์ แล้วที่ใส่เกี้ยวยอดเนี่ยไม่ใช่อะไร เอ้ย เกี้ยวหรือรัดเกล้า รัดเกล้ายอดเนี่ยไม่ใช่อะไร ที่ใส่รัดเกล้ายอดเพราะว่า คือรัดเกล้ายอดเนี่ยในสมัยก่อนจะเป็นลูกกษัตริย์ ลูกแบบผู้ดีใส่กัน แล้วคนอุบลใส่เป็นแบบ รัดเกล้าเขาเรียกรัดเกล้าเปลว เออ แต่ฉันอยากอัปเกรดมาอยากเป็นผู้อยากเป็นผู้ดีมาก อ่ะ พูดง่ายๆ คือฉันอยากเป็นผู้ดีบ้างไง คือก็รู้ว่าชีวิตจริงไม่ใช่ผู้ดี แต่อยากแอบเป็นผู้ดีในรูปบ้างก็เลยเป็นรัดเกล้ายอดมาแทนเนาะ ปรับเปลี่ยนนิดเดียวนะคะ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มแต่งหน้ากันเลยจ้ะ เพราะวันนี้หมดเยอะมากอีเจ
Man, I come a long way, we're taking over, keep your friends inside. Push come to shove, you think you're rough, let's see who's down to ride. To come out like. Sometimes we need the beast to come out like. Let's go. Keep it pushing, keep it going, show us who you are. Sometimes we need the beast to come out like. Let's go. Keep it pushing, keep it going, show us who you are.
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนน้ นไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิการคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอฝันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ้ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไรเอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างควันได้มันเปิ่นสะเทือนท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นไม่น้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวน้ำแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อนางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามผมสบาย
อ๋อนางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาแต่กายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุภาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสีสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิการคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอฝันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ้ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไรเอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างควันได้มันเปิ่นสะเทือนท้อถอยชีวิต
อ่ะนะคะหลังจากที่ลงผิวเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมล่ะก็ไปลงผิวมานะคะแล้วก็จะแต่งตาให้ดูแต่ไม่สอนนะ แต่งตาไปด้วยแล้วก็เล่าเรื่องไปด้วยนะคะ ว่านางสงกรานต์เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะกำเนิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วถึงทำไมทำไมถึงต้องมีนางสงกรานต์นะคะ อ่ะ เริ่มเลยเนาะก็ สีตาม feel นะคุณแม่ บอกแล้วไม่ได้สอนนะคะ จะเล่าตำนานให้ฟัง ว่าเออ นางสงกรานต์เนี่ยชีเกิดมาจากท้าวกบิลพรหมนะคะ เป็นแบบนางเป็นบุตรของท้าวกบิลพรหมซึ่งเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์ ในเมื่อเซเลอร์มูนเป็นตัวแทนของดวงจันทร์ท้าวกบิลพรหมคือตัวแทนของดวงอาทิตย์ค่ะ นะคะคุณแม่ ก็คือด้วยความที่ชีเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งพระอาทิตย์เนาะก็ได้แบบว่า เออลูกสาวมาเจ็ดคน แป๊บนึงนะคะคุณแม่ ชีมีลูกสาวเจ็ดคน ลูกสาวทั้งเจ็ดนางเนี่ยก็เลยเป็นนางสงกรานต์ของแต่ละวันไปว่า คือสับเปลี่ยนกันไป แต่ต้องเดี๋ยวรอฟังนะว่าทำไมถึงต้องสับเปลี่ยนแล้วสับเปลี่ยนอะไรนะคะ ก็คือสับเปลี่ยนกันไปทั้งเจ็ดวันเนี่ยก็คือจะไม่ซ้ำกันเลยของในแต่ละปีเนาะ ก็คือวนกันอยู่อย่างเงี้ย วนกันไปเรื่อยๆนะ เป็นนางสงกรานต์ไปเรื่อยๆทั้งเจ็ดวันเนาะ ซึ่งนางสงกรานต์เนี่ยก็เป็น คนรับใช้ของพระอินทร์นั่นเองนะคะ อ่ะเนาะแล้วเรามาถึงเรื่องที่ว่า นางสงกรานต์ทำไมต้องวนกัน แล้วทำไมถึงแบบเกิดเป็นนางสงกรานต์ขึ้นมาอะไรเป็น feel นี้เนาะคุณแม่ แป๊บนึงนะคะ อ่ะนะคะ ก็คือท้าวกบิลพรหมเนี่ย ได้ไปถามไถ่เป็นแบบ feel แบบเขาเรียกไงอะ พนันเออพนันกับธรรมบาลว่า เอออ่ะแกตอบคำถามนี้ฉันให้ได้ให้เวลาภายในแบบ หนึ่งอาทิตย์ แก หนึ่งอาทิตย์อะ แล้วมาดูคำถามกันนะคะว่าชีถามว่าอะไร ท้าวกบิลพรหมเนี่ยก็ได้ถามธรรมบาลว่าเป็น feel ว่าแบบ เอออะคำถามเนี้ย ถ้าแกตอบได้อะฉันจะยอมตัดหัวตัวเอง เพื่อเป็นการแบบ มันไม่ใช่การที่จะมาพนันด้วยเงินเข้าใจไหมแต่พนันด้วยชีวิตนั่นเองนะคะ คราวเนี้ยท้าวกบิลพรหมก็เลยถาม ถ้าธรรมบาลตอบไม่ได้ธรรมบาลก็จะโดนตัดหัวแทนนะคะ ด้วยคำถามที่ว่าตอนเช้าสีอยู่ไหน แล้วก็ตอนเที่ยงสีอยู่ไหน ตอนเย็นสีอยู่ไหนนะคะ แล้วคราวนี้ในธรรมบาลก็แบบ โอ๊ยตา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 ย จะทำยังไงดี คือแบบธรรมบาลก็ขอเวลาคิดหนึ่งอาทิตย์ นะ ถ้าไม่ผิดก็คือหนึ่งอาทิตย์นั่นแหละเนาะ คราวนี้ชีก็เลยอ่ะได้ ท้าวกบิลพรหมก็เลยบอกอ่ะได้เลย ถ้าแกคิดว่าแกตอบได้ก็มาเลย นะจ๊ะ ก็เลยคราวนี้เนี่ย ก็ว้าวุ่นให้แฟด คราวนี้ก็คือวันสุดท้ายและ วันสุดท้ายของอาทิตย์อะแก คือ แป๊บนึงนะ ธรรมบาลก็เลยแบบ อืม ฉันยอมจำใจแล้วว่ายังไงฉันก็ตายแน่นอนน่ะ ตุยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ตุยเย่วาตาราเบะไอโกะ เพราะว่า ไม่มีคำตอบเลย ไม่รู้คำตอบใดๆเลย นางก็เลยชีก็เลยเดินเศร้าๆแอบเศร้าแอบลายน้อยใจเหนียวกรุบในป่าในอะไรเป็น feel นี้เนาะป่าดงพงไพรเออเขตของไผ่เผาของไปทุกเขตข้างนะคะ ก็คือนั่นแหละชีก็เดินเศร้า มาขอแต่งตาก่อนนะคะ ชีก็เดินเศร้าๆแล้วคราวนี้เนี่ยก็แบบเออยังไงฉันก็ต้องตายแหละเนาะสั่งเสียไว้หมดแล้วว่าเออฉันสั่งเสียกับคนที่ฉันรักหมดแล้วว่าเออยังไงวันเนี้ยฉันตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ no confirm นะคะ ก็เออจำใจละ คราวนี้เดินไปเดินมาได้ยินเสียงนกอินทรี ผัวเมียคู่หนึ่งเนาะคุยอยู่บนต้นไม้นะคะเป็นบนรังชีนั่นแหละก็คุยอยู่บนต้นไม้ว่าเป็น feel ว่าเออเนี่ยรู้ไหม วันพรุ่งนี้เนี่ยธรรมบาลจะโดนตัดหัวแล้วนะ แล้วนกพอดีว่าธรรมบาลเนี่ย ก็เลยอุ๊ยฉันฟังภาษานกออกก็ฟังให้แฟดเลยชีนกเมาฉันหล่อนเนี่ยกำลังจะด่ากำลังจะอะไรเลยปุ๊บ ยายเมียก็เลยถามผัวว่าเอ้าแล้วสรุปคำตอบมันเป็นยังไงเออ เนาะสรุปคำตอบมันเป็นยังไงนะคราวนี้ก็เลยอ่า แป๊บนึงคุณแม่ คำตอบมันเป็นยังไงล่ะชีก็ถามผัวชีเนาะผัวชีก็เลยบอกนี่คำตอบมันง่ายๆเลยคำตอบไม่ได้ยากอะไรเลยเจ๊อีเจ๊ฟังนะคำตอบง่ายเกินอ่ะชีก็บอก ชีก็บอกมีเชียร์ไปมาประมาณนี้เนาะเออ แล้วก็ถามกันถามกันไปถามกันมาได้สรุปว่า ตอนเช้าสีอยู่หน้านะคะเพราะว่าคนทุกคนตื่นมาเนี่ยต้องล้างหน้าเพื่อให้จิตใจผ่องใสสีที่หมายถึงคือราศีนั่นเองค่ะ นะคะก็คือตอนเช้าเนี่ยสีอยู่หน้าเพราะทุกคนเนี่ยต้องแบบจิตใจผ่องใสเนาะล้างหน้าล้างตาไปออกไปทำงานอะไรเป็น feel นี้นะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงเนี่ยสีอยู่ไหนสีตอนเที่ยงก็คืออยู่ที่หน้าอกนะคะบริเวณหน้าอกทำไมต้องอยู่บริเวณหน้าอกนะคะหนึ่ง บริเวณหน้าอกเนี่ยตอนเที่ยงควรจะล้างเพื่อจิตใจผ่อนคลายเป็น feel นี้หรือไม่ก็ควรที่จะฉีดน้ำหอมปรุงน้ำอบนะคะ แล้วก็ในส่วนของตอน ตอนเย็นสีอยู่ไหนแป๊บนึงตอนนี้ฉันหาสีแต่งหน้าก่อน ตอนเย็นสีแต่งหน้าฉันอยู่ไหน อ่ะนี่เริ่มงงละตอนนี้อยู่นี่ ใช้ต่อ palette ต่อไปนะคะใช้เป็นตัวนี้เลยจ้า เป็นสีน้ำตาลเข้มหนักกว่านี้อีกนะคะตอนเย็นสีอยู่ไหนก็ได้บอกไปว่าเออตอนเย็นเนี่ยสีมันอยู่ที่เท้า ยายเมียก็เลยถามว่าเอ้าแล้วทำไมสีมันไปอยู่ที่เท้าล่ะก็คือคนทุกคนเนี่ยกลับเสร็จงานกลับมาใช่ไหมอ่ะขออภัยในเสียงรบกวนนะคะคนทุกคนเนี่ยทำงานเสร็จกลับบ้านมาเนี่ยก็ควรที่จะล้างเท้าก่อนเข้าเรือนเสมอเพื่อให้เสนียดจันไรหรือว่าอะไรสิ่งอัปรีอัปมงคลใดๆเนี่ยออกไปกับน้ำนะคะ ก็เลยเป็น feel นั้นไป คราวนี้เนี่ย อ่ะธรรมบาลได้คำตอบแล้วก็เออฉันไม่ตายแล้วเว้ยอีเจดีใจชะล่าใจโอ้ my goodness ฉันไม่ตายฉันไม่ตายนี่แหละนี่แหละนี่แหละคราวนี้ท้าวกบิลพรหมเนี่ยก็ยิ้มสะใจมันเลยว่าโอ้ยนี่แหละวันนี้เนี่ยยายธรรมบาลต้องโดนตัดหัวประหารชีวิตแน่นอนเพราะตอบคำถามฉันไม่ได้ เออแล้วคราวนี้เนี่ยท้าวกบิลพรหมก็เลยบอกพร้อมหรือยังล่ะอีเจพร้อมหรือยัง ธรรมบาลก็เลยบอกอะไรพร้อมอะไรคะหนูฉันตอบได้จ้า อันนี้คือเติมจริตกระเทยนะคะเจ ก็คือธรรมบาลก็เลยบอกพร้อมอะไรกันหนูฉันตอบได้เนาะตอนเช้าสีอยู่หน้านะคะตอนเย็นสีอยู่ที่อก แล้วก็เอ้ยตอนเที่ยงสีอยู่ที่อกแล้วก็ตอนเย็นสีอยู่ที่เท้าอ่ะอ่ะคราวนี้ท้าวกบิลพรหมก็โอ๊ย เจนนี่รู้คำตอบได้ยังไงอ่ะโอ้ my god อันนี้คือคำตอบระดับจักรวาลนะเออเป็น feel นี้ไปคราวนี้ก็เลยอ่ะ ชีก็เลยอืมนอยละชีท้าวกบิลพรหมก็เลยเออฉันนอยละ ฉันยอมแกแล้วหมูกูยอมมึงแล้วหมู คราวนี้ก็เลยเออไปสั่งเสียกับลูก จำไม่ได้ว่าชีมีเมียหรือเปล่าน่าจะต้องมีแหละแต่เหมือนไม่ได้พูดถึงมั้ง ก็ชีก็ไปสั่งเสียกับลูกนะคะก็เป็น feel ว่าเออเนี่ยถ้าพ่อไม่อยู่ก็เออดูแลกันดีๆนะเป็นพี่น้องกันต้องดูแลกันเป็น feel นี้ แล้วก็ได้สั่งเสียไว้ว่าเนี่ยถ้าพ่อโดนตัดหัว หนูว่าต้องอ่ะอันนี้เริ่มมาแล้วว่าทำไมถึงต้องมีนางสงกรานต์คุณแม่ ก็คือถ้าพ่อโดนตัดหัวเนี่ยหนูต้องถือคือเอาหัวพ่ออะใส่พานนะคะใส่พานแล้วก็ถือทุกวันสงกรานต์นะคะก็คือถือแล้วก็ขึ้นพาหนะของตัวเองไปในแต่ละปีนะคะวนรอบเขาพระสุเมรุเพราะว่าถ้าไม่ถือเนี่ยก็คือถ้าหัว ยายอ่าท้าวกบิลพรหมเนี่ยตกลงดินก็คือแผ่นดินจะวอดวายแผ่นดินจะวอดวายเหมือนไฟบรรลัยกัลป์เพราะชีเป็นตัวแทนแห่งดวงอาทิตย์เนาะก็เหมือนเซเลอร์มูนอะเออ ถ้าหัวตกลงพื้นอะไรอย่างเงี้ยแผ่นดินก็จะวอดวายไฟบรรลัยกัลป์ก็แฟดเลยมันก็เลยตกลงพื้นไม่ได้จะโยนขึ้นฟ้าท้องฟ้าก็แบบเศร้าหมองนู่นนี่นั่นก็คือจะเกิดอาเพศเออจะเกิดอาเพศจะโยนลงมหาสมุทรก็ไม่ได้น้ำก็จะแห้งเหือด คราวนี้ก็เลยอ่ะก็เลยสั่งเสียกับลูกแล้วโอเคลูกเข้าใจ ชีก็ต้องจำยอมที่จะตัดหัวตัวเองเนาะเพราะว่ายายธรรมบาลเนี่ยตอบได้เป็น feel นี้ก็เลยเอออ่ะยอมก็ยอมเพราะมันเป็นคำแบบเข้าใจไหมผู้ชายมันไม่ผิดคำพูดอะเนาะอูในยุคนั้นน่ะก็ไม่รู้เรื่องเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าหรือเป็นตำนานนะเอาฟังเอาสนุกสนานนะคุณเจ คราวนี้ก็เลยเออ พอตัดหัวเสร็จปุ๊บก็เลยก็เศร้าโศกเศร้าฮือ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 ยายลูกทั้งเจ็ดคนเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนของทั้งเจ็ดวันน่ะก็คือต้องถือพานที่มีหัวพ่อของตัวเองอะแก ในการแบบว่าวนรอบเขาพระสุเมรุน่ะอุ๊ยคือมันเศร้าไปป้าถือหัวพ่อตัวเองวนรอบเขาพระสุเมรุคุณเจ เป็น feel นั้นไป ก็เลยอืมนั่นแหละเป็นนางสงกรานต์ของทั้งเจ็ดวันนะคะซึ่ง วันนี้ปีนี้เนาะนางสงกรานต์ปีนี้ก็คือเป็นนางทุงสะเทวีนั่นเองนะคะเดี๋ยวอ่ะเออเป็นนางทุงสะเทวีเดี๋ยวเล่าตำนานของนางทุงสะเทวีให้ฟังอีกรอบหนึ่งตอนแต่งตัวนะจ๊ะ อ่ะนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือแต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ้ยไม่ใช่แต่งตัวเสร็จ แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเหลือเก็บรายละเอียดคิ้วเนาะเป็นเส้นคมๆ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็เติมอีกนิดนึงเนาะ แต่จะไปแต่งตัวก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเติมเครื่องสำอางติดขนตรงขนตา แล้วก็ออกไปถ่ายที่ location กันค่ะอ่ะ รอไปดูตอนแต่งตัวเลยจ้า
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อนางฟ้าหน้าชมชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ทุกคนค่ะ แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปวัดอรุณนะคะ โอ้ไม่ใช่เดินไปเดินทางนะคะ อ้ายน้องมอน โอ้ย พลุงพลังมากอีเจ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห เหลือตั้งเยอะ เราอะเหนื่อย โหอีเวน
นี่นี่คนกลัว
มีแต่คนมองเนาะอีเจถือถือ ครบไหมครบเครื่องเนาะ
เลิศเลิศ
แล้วค่อยไปติดเล็บ
น้องชม
หรอ
คนมองหมดเลยอะ ไม่เขาคนในคนในเสือเขาชินหมดแล้วค่ะ
เออเขาสิ้นหมดแล้ว
อืมไม่มีใครเขากลัวอะไรเลยหรอ
ไม่มีคนมองหรอกเขาชินหมดแล้ว ทุกคนค่ะ ตอนนี้ร้อนมากนะคะ เป็นช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเลยอีเจ ร้อนมาก มึงไม่ได้
ดึงดึงดึง
ลงค่ะ
เอ็นไหมเอ็น
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราถึงวัดอรุณเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้ว กุ๊กกุ๊ก อ้ายร้อนมากค่ะ ร้อน
ไม่รู้หมดเลย
ร้อนมาก
จะไม่หากันที่นั่งของแม่เรากินข้าว
อ่ะปาปาปาไปไหว้พระกันปะ
รอดท้องช้างอะนะ
เออ
อ่ะตอนที่กูแวะผ่านลาดช้างให้นะ
มาค่ะทุกคนตอนนี้กำลังจะกลับนะคะ ไปหาอะไรกิน หิวข้าวมากแล้วร้อนมาก ร้อนสุดๆค่ะ ตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว คือ ขอขอบคุณชุดสวยๆจากทิเบตเครื่องละครอีกรอบหนึ่งนะคะ ชุดสวยมากอีเจ
แต่กินสิน้อย
แกแล้วคือมีฝรั่งมาขอถ่ายรูป โอ้ my god
จะส่งรูปภายในสองสัปดาห์
เออ เลิศเลิศเลิศ มีฝรั่งมาขอถ่ายรูปนะคะ เลิศเกิน
มันเขาเขาน่ารักนะ
ไม่เดี๋ยวสรุปเอารูปที่เขาถ่ายให้ลง
มึงทำไมไม่ขอชื่อ TikTok เขาล่ะ เผื่อเขาทำ TikTok นะ
เออ
เพราะว่าอะไรวะ
เอาเอา LINE ใครไปอ่ะ
LINE ไปหมด
คุณแม่
เข้าไปก่อนค่อยว่ากัน
แป๊บแป๊บมาโผล่ที่สยามค่ะกูงงมาก แล้วกูใส่ชุดไทยมาคนเดียวเลยเจ๊
ทำไมเอ้ยมึงไม่กินตีน้อยให้มันจบจบ
สยาม งงปะ